ขอให้วันนี้ให้คำเทศนาเป็นเหมือนพลังที่จะทำให้เราเองนั้นมีเสบียงไว้ใช้ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเรา ให้เสบียงนี้เป็นเสบียงที่จะสามารถตอบเราได้ทั้งในโลกนี้ ให้เป็นความอุดมสมบูรณ์ทั้งชีวิตของเรา ว่าพระเยซูทรงเลี้ยงดูเรา ไม่ว่าพระองค์จะทรงเลี้ยงดูขนมปังห้าก้อนกับคน ห้าพัน คน หรือ ขนมปัง เจ็ดก้อนกับคน สี่พัน คน แต่พระเจ้าทรงโปรดเลี้ยงดูเราจนถึงจะนำเราทั้งหลายไปสู่แผ่นดินสวรรค์พระเจ้า ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทุกคนพระเจ้าค่ะ ที่จะอวยพรเราทั้งหลาย ปกป้องเราทั้งหลาย ให้อยู่ในความอุดมสมบูรณ์ และความชื่นชมยินดีในพระเจ้า ให้เชื้อฟาริสีหรือคำสอนของฟาริสี หรือการขอหมายสำคัญนั้นนะ จะเป็นสิ่งที่จะประกาศว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า แต่ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เรานั้น มีชีวิตอยู่ในโลกแบบฟาริสีหรือสะดูสีในยุคนั้นพระเจ้า ที่จะขอแต่หมายสำคัญหรือไหนล่ะพระเจ้า แต่เราจะเป็นคนที่ยำเกรงและเชื่อพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราทุกคนพระเจ้า ในนามพระเยซู วันนี้เราสรรเสริญพระเจ้า เราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำและพระวจนะพระเจ้า พระองค์เจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราร้องเพลงด้วยกันครับ สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเราประชากร สรรเสริญองค์พระบิดา สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ
สาธุการพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์ ขอให้พระองค์อาหารของพระองค์วันนี้เป็นยารักษาโรคทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มีกำลังที่ดีของพระองค์ เพราะว่ารับประทานแล้วขอให้มีสันติสุขกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน
อาเมน